ช้าไปแล้วนะเว้ย เมื่อไหร่เพื่อนนายจะมา จะให้รอไปถึงเมื่อไหร่ ฉันก็มีธุระอื่นนะ ใจเย็นหน่อยสิ นอนห้องเดียวกันแท้ๆ ทำไมไม่ปลุกมาให้พร้อมกันเล่า ใจเย็นๆสิ ออกไปไกลๆ ฉันปลุกแล้ว แต่หมอนั่นพูดแบบนั้น ใครจะกล้าปลุกกันล่ะ เมื่อไหร่หมอนั่นจะมาล่ะเนี่ย ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ เฮ้ย ไอ้เตี้ย วันหลังก็ปลุกกันบ้างดิวะ ที่ฉันยังปลุกนายเลย น้ำใจอะมีปะ ฉันปลุกนายแล้วไหมเล่า อย่ามาโทษฉันฝ่ายเดียวแซ่ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน อยากตายอ่ะ เลิกทำตัวน่ารำคาญแล้วรีบทำงานให้เสร็จสักทีเหอะ จริงสิ แล้วต้องแจกใบปลิว ถึงจะเศร้าเรื่องชุดก็เถอะนะ แต่รีบๆแจก เราแยกย้ายกลับห้องดีกว่านะ นั่นสินะ งั้นรีบมาแจกใบปลิวให้หมดกันเถอะ แล้วไหนใบปลิว อย่าบอกนะว่ากล่องนั้น ท่าทางน่าจะเยอะว่ะ ไหนเปิดดูดิ แค่เห็นก็ง่วงแล้ว ไม่หรอกนาฉันว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนั้น มั้ง เอาจริงดิ สิบนาทีผ่านไป อืม นี่พวกนายมาช่วยกันทำงานหน่อยแซ่ไม่เอาขี้เกียจ ไม่ได้ ตั้งสองพันห้าแผ่น เยอะขนาดนั้น ใครจะไปแจกหมด อยากทำก็ทำไปคนเดียวเหอะ ฉันก็ไม่ได้อยากทำสักหน่อย แต่มันเป็นหน้าที่ไง งั้นเดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะหัวหน้า ฟังที่พูดไหมเนี่ย หน่อย เซน ดูนี่ดิ อี ยังไงก็ต้องหาวิธี ที่ทำให้พวกนี้มาช่วยให้ได้ ใช้วิธีไหนบ้างนะ ฮะ ฉันนึกออกแล้ว อะไรของนายอยู่ๆก็ตะโกนเป็นบ้าเหรอ นี่ ฉุน ลองยืนขึ้นสิ ไม่อีกอย่าง ชุนเว้ย ไม่ใช่ฉุน เอาน่า อ้าว ฮึบ มอง นายเนี่ย หน้าตาดีนะ แหม แน่นอนล่ะ ฉันก็รู้ตัวดีอยู่ ว่าจะไปสมัครเป็นดาราเหมือนกัน แต่ก็คนอื่นตกงานหมด พวกนายสองคนก็ด้วย เพราะพวกนายหน้าตาดี ถ้าใช้จุดนี้ดึงดูดสาวๆแป๊บเดียว เดี๋ยวก็แจกหมด เดี๋ยวก็แจกหมด <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ฟังคนอื่นพูดให้จบก่อนดีวะ ก็เอาสิ ฉันก็อยากรีบทำรีบกลับ ไม่อยากอยู่กับคนแถวนี้นานๆเหมือนกัน เอาจริงเด้ Yes ไร้สาระพวกนายอยากทำก็ทำกันเถอะ ฉันจะ ถ้านายไม่ทำจะฟ้องอาจารย์ลูกว่า เห็นว่าช่วงบ่ายจะมีลดราคาสินค้าแกจะไปปะ ไม่เอาอ่ะ คนเยอะจะตาย เออ ขอโทษนะครับ ผมเป็นตัวแทนโรงเรียนชายล้วน วิทยาคมมาแจกใบปลิวสอนพิเศษนะครับ ถ้าสนใจลองรับใบปลิว ไปดูสักหน่อยไหมครับ สนใจค่ะ สนใจเป็นแฟนเธอ เขาโสดนะ เบอร์ติดต่อตรงนี้นะครับ กรี๊ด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 ขอบคุณค่ะ ขอใบปลิวหน่อยสิเธอ ชื่ออะไรหรอ ได้รับใบปลิวแล้วช่วยออกไปด้วยนะครับ คนอื่นจะได้เข้ามารับต่อ ค่ะ ค่ะ แปลกแฮะ เจ้านั่นไม่สนใจผู้หญิงเลยงั้นหรอ หรือว่าหมอนั่นจะเปลี่ยนไปแล้ว ในที่สุดก็ได้เห็นพวกนายร่วมใจทำงานด้วยกัน นี่สินะ ความรู้สึกปลื้มปิติ เอาล่ะ ฉันก็ตั้งใจทำงานบ้างสิ หนุ่มน้อย ฉันขอใบปลิวบ้างสิจ๊ะ ไดได้เลยครับพลัง นะนี่ครับ ขอบใจนะจ๊ะ น่ารักจังชื่ออะไรหรอสสสซีนครับ อายุเท่าไหร่หรอ สิบเจ็ดครับ อยู่มห้า เด็กจังนี่สนใจไปเที่ยวด้วยกันมิจ๊ะอ่ะเออคือผมจะช่วยด้วย ขอโทษนะครับ พวกเรากำลังทำงานของโรงเรียนอยู่นะ มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีจ้า ไม่มี แฟนเนี่ยงั้นขอตัวละจ้า ไม่คิดว่าหมอนี่จะมาช่วยเรา งั้นก็ต้องขอบใจเขาสักครั้งเลยนะ เออ ขอขอบใจ ฉันจะไม่ยอมให้นายทิ้งงานแล้วไปสนุกคนเดียวนะ อ๋ออ่าเสร็จสักทีเหนื่อยชิบ เขาก็เหนื่อยกันทั้งหมดนั่นแหละ ยังไงขอบใจพวกนายทุกคนแล้วกันนะ จริงสิ อาจารย์ว่า ให้ไปรายงานความเรียบร้อยที่โรงเรียนหลังจากแจกใบปลิวเสร็จ ยังต้องไปอีกเหรอเนี่ย ช่วยไม่ได้นี่นา งั้นก็รีบ ไปหาจะได้รีบกลับ ประกาศจากร้าน บี บี ซี เริ่มช่วงเวลาสินค้าลดราคาตอนนี้ จนถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ อย่าเบียดฉันนะยะถอยไป ผลักโอ้ยอ่ะอย่าดันสิฉันอยู่ไหนผลักพวกนาย Help me อ้าวเฮ้ยอ้า โถเอ้ยเจ้าพวกนั่นไปไหนหมดวะ แบบนี้ก็ยิ่งเสียเวลาละสิ นั่นมัน ไอ้คลีนไม่ใช่เหรอ แถมไปกับผู้หญิงนะนั่น ก็ไม่ใช่เบลด้วย ว่าแล้วเชียวหมอนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ถ้าจับได้ครั้งนี้ล่ะ ขอโทษนะครับ หมอนั่นไม่มีข้อแก้ตัวแน่ ครั้งนี้แหละ จะต้องเซน จะไปไหนของนายอะทุกคนอยู่นี่นะ ทุกคนงั้นเหรอ แต่ไอคีนมัน ไอเตี้ย เจอไอเซนยังวะ เจอแล้วครับ เซนไปกันเถอะ ไม่ใช่ไอคีน งั้นเหรอจะบิขันแน่ เก่งมากต้องแบบนี้สิ ทำดีขนาดนี้ขอออกชมรมเลยได้ไหมครับ ไม่